ไปดูเรื่องของการสำรวจราคาสินค้าควบคุมครับ นมผงเด็กแรกเกิดและก็ปลากระป๋องครับที่มีข่าวจะปรับราคาขึ้นถึง 10% ขณะที่กระทรวงพาณิชย์นะครับมีการย้ำนะครับว่ายังไม่มีการอนุมัติให้มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดไปติดตามครับ จากการปรับขึ้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะการปรับขึ้นราคาของนมถั่วเหลืองทำให้มีการนะครับออกข่าวกันว่าจะมีการปรับขึ้นราคาของนมผงเด็กแรกเกิดว่าจะมีการปรับราคาจากเดิมอีก10%รวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างปลากระป๋องที่คาดว่าจะมีการปรับขึ้นราคาด้วยเช่นกันนั้นครับ ล่าสุดวันที่ 31 มกราคม 2566 จากการลงพื้นที่สำรวจราคานมผงที่ร้านลูกรักครับถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ 1 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและมีการพูดคุยกับผู้ประกอบการพบว่าราคานมผงได้มีการปรับขึ้นราคาอยู่ตลอดในห้วงที่ผ่านมาในบางยี่ห้อก็มีการปรับราคาทุกๆ 3 เดือน ทำให้ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคเองก็เกิดความกังวลใจครับเนื่องจากสินค้าประเภทนมผงสำหรับเด็กนั้นเป็นสินค้าที่มีความจำเป็น ลูกค้าบางกลุ่มที่มีรายได้น้อยจึงเลือกวิธีลดขนาดหรือว่าปริมาณการซื้อลงจากปกติแทนรวมทั้งบางรายก็มีการปรับเปลี่ยนยี่ห้อของนมผงจากยี่ห้อเดิมไปใช้อีกยี่ห้อหนึ่งที่มีราคาถูกกว่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายพร้อมกันนี้นะครับทางบรรดา ลูกค้านะครับผู้ซื้อนะครับ วอนรัฐบาลนะครับในภาครัฐว่าให้ช่วยควบคุมอย่าให้ราคาสูงไปมากกว่านี้ครับ ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างปลากระป๋อง ก็มีข่าวออกมานะครับว่าจะมีการปรับขึ้นราคากระป๋องละ 2-3 บาทโดยพ่อค้าแม่ค้าร้านขายของชำย่านตลาดก่อเสืออำเภอหาดใหญ่บอกว่าถ้านับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาปลากระป๋องบางยี่ห้อเพิ่มขึ้นกระป๋องละ 1-2 บาทซึ่งก็จะมีราคาตั้งแต่กระป๋องละ 17-40 บาทแล้วแต่ยี่ห้อ หากเพิ่มขึ้นอีกในรอบนี้ปลากระป๋องอาจจะไม่ใช่สินค้าราคาประหยัดที่คนส่วนใหญ่เลือกซื้ออีกก็เป็นไปได้ครับมันก็จริงนะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้สินค้าหลายอย่างจะมีการปรับขึ้นราคาลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าได้โดยไม่ต้องกังวลเพราะว่าบางร้านก็เป็นร้านค้าธงฟ้าซึ่งก็จะมีการจัดจำหน่ายสินค้าตามราคาควบคุมโดยรัฐบาลอยู่แล้วทั้งนี้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับแจ้งว่าสินค้าทั้งสองรายการเป็นสินค้าควบคุม หากจะมีการปรับราคาจะต้องยื่นขออนุญาตมายังกรมการค้าภายใน ย้ำนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการอนุมัติให้สินค้าทั้งสองรายการปรับขึ้นราคาจากเดิม ส่วนราคาที่มีการขยับขึ้นบ้างขณะนี้อาจเป็นการขอปรับส่วนลดทางการค้าของผู้ผลิตให้น้อยลงทำให้ราคาจำหน่ายในท้องตลาดสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าขณะนี้ทั้งนมผงเด็กนะครับนมผงเด็กแรกเกิดปลากระป๋องเนี่ยครับยังไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเด็กๆตอนนี้นะครับทารกแรกเกิดผู้ปกครองนะครับพ่อแม่ก็อาจจะกังวลในเรื่องของราคาเพราะเรามองย้อนไปดูไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กระป๋องเล็กๆเนี่ยครับถ้าเป็นนมผงเด็กเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ราคาแพงๆทั้งนั้นเลยในขณะนี้นะครับก็คิดว่านะครับ ทั้งเรื่องปลากระป๋องนมผงเด็กตอนนี้ย้ำกันอีกนะครับฟังข่าวนี้แล้วให้ทราบโดยทั่วกันว่ายังไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดครับ